There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause
เออ เมื่อวานฉันน่ะไปซื้อชุดมาใหม่นะ
สวยไหมล่ะ ก็ไม่สวยปะ ถึงจะซื้อใหม่อ่ะ
ก็สวยแหละ ไม่สวยจะซื้อมาทำไม ซื้อแล้วก็ใส่เดินไปเดินมา ก็คิดว่าตัวเองน่ะสวยค่ะ
ป่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ
เออ ไปกันเลยดีกว่า
อืม จ่ายได้
พูดถึงใคร
เออ พูดถึงเราหรือเปล่า มันแขวะเราหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เออ
อยากมีเรื่องปะ
เออ อยากมีเรื่องปะ หน้าจิกแบบเนี้ย
หลบค่ะ
ไปบู เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันว่าตรงนั้นเรียบร้อยไหม
ไปค่ะ
ไปค่ะ เฮ้ยบู เด็กตีกัน เด็กเรียนหยุดทำอะไรกันน่ะ
เฮ้ย พี่ปุ้ยระวังนะ
เธอหยุดเดี๋ยวนี้เลย แยกกัน แยกกันเดี๋ยวนี้ แยกกัน แยกกัน เฮ้ย
ฮัลโหลค่ะ โรงพยาบาลใช่ไหมคะ ตอนนี้มีคนเจ็บค่ะ ส่งรถมารับด่วนเลยค่ะ
หลบหน่อย หลบหน่อยครับ หลบหน่อย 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 หลบหน่อย
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนเจ็บค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ยกคนไข้ขึ้นรถพยาบาลเลยค่ะ
ไม่ยอมจบใช่ไหม ไม่ยอม หยุดครับ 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 ขอทางหน่อย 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 ขอให้รถ
จะไม่หยุดใช่ไหม จะไม่หยุดใช่ไหม จะเอาอีกใช่ไหม
ครับ หยุดครับ หยุดครับ หยุดครับ
หยุดก่อน
แม่ ฮัลโหลแม่ แม่เลิกงานหรือยัง แม่กลับบ้าน หนูคิดถึง
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive.